สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคำวัด ขอเสนอคำศัพท์ในวัดด้วยคำว่า
สำรับ สำรับ โดยปกติใช้เรียกภาชนะสำหรับใส่กับข้าวคาวหวาน ใช้เรียกเหมือนกันทั้งในบ้านและในวัดว่า สำรับคาว สำรับหวาน ในคำวัดเรียกการยกสำรับออกจากหน้าพระเมื่อฉันเสร็จแล้วว่า ถอนสำรับ คำว่า สำรับ อีกความหมายหนึ่ง หมายถึง จำนวนพระสี่รูปที่สวดศพ เรียกว่าพระหนึ่งสำรับ หากมีสวดแปดรูป ก็เรียกว่าพระสองสำรับ และยังใช้เรียกคฤหัสถ์ที่เป็นนักสวด เช่น สวดมาลัยในงานศพสมัยโบราณด้วยว่า นักสวดหนึ่งสำรับ ถ้าเป็นงานศพของหลวงใช้พระพิธีธรรมสวด ก็เรียกว่าพระพิธีธรรมหนึ่งสำรับ
ถ้าท่านสนใจคำที่ใช้ในวัดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน QR code ในสารานุกรมของโครงงานพวกเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ